สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็เป็นงานทำบุญ100 วันของคุณพ่อผมเองนะครับผมนี่คุณพ่อก็ได้จากไปครบ100 วันแล้วนะครับผมนี่ก็ลูกหลานก็ได้มีเวลาโอกาสมาทำบุญ100 วันให้กับคุณพ่อครับคุณพ่อท้วนนนทโคตรนะครับผม เป็นคุณพ่อของผมเองครับผมท่านได้จากไป ได้3 เดือนแล้วครับผม เราเป็นลูกหลานก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับวันที่ท่านจากไปครับผมผมถามคุณแม่ว่าคุณแม่ดีใจไหมครับที่ได้ทำบุญ100 วันให้กับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าดีใจดีใจมากๆครับผมเพราะว่า ได้มีโอกาสทำบุญให้วัน100 วันให้กับคุณพ่อเนาะเราไม่ต้องปล่อยให้นานเยอะเลยเกินไปกว่านี้ครับผมเราก็ประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆ คือเป็นงานของพ่อเนาะเราก็ นั่นไปครับผมตอนนี้กำลังรอพระ กินฉันข้าวอยู่ครับฉันข้าวแล้วก็รับศีลรับพรกันแต่ละคนนะครับเนาะ รอก่อนครับผม นี่ก็รอฉันข้าวอยู่ ฮะ เอากระดูกธาตุพ่อนะครับผม มาฝังไว้ที่เดียวกัน ที่พ่ออยู่ ตอนที่เผาใหม่ๆครับ นี่เป็นกระดูกธาตุพ่อ ให้พ่อจะได้ร่มเย็น อยู่ตรงนี้ครับผม กระดูกอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใส่ธาตุครับผม แต่นี้ส่วนนี้ส่วนมันเยอะ ก็เอากระดูกธาตุพ่อมาฝังไว้ ครับนี่ก็เพื่อนเพื่อนครับผมโอเคครับผม มันเป็นประเพณีของแต่ละหมู่บ้านมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะ นี่ก็ประเพณีหมู่บ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็ต้องขุด แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ชายผมมา พูด บอกลาบอกกล่าวพ่อ ว่าพ่อ ลุงลงมาสิครับ บอกกล่าวลาพ่อว่าพ่ออยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้พ่อไป วานนะครับพูดสิ่งที่ดีๆเราเป็นลูกก็มีหน้าที่ส่ง ทำได้เท่าที่ทำได้ครับผมทำได้ ทำให้ดีที่สุด กับมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมา ขึ้นชื่อว่าพ่อเราเป็นลูกเนาะ เราก็ต้องทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุด แม้ว่า ท่านจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ ท่านก็ยังเป็น พ่อของเราอยู่เหมือนเดิมแต่ผมจะให้พี่ชายผมเป็นคน พูดบอกกล่าวอธิษฐาน ให้พ่อ นี่ก็จะเป็นพี่ชายคนรองนะครับ ผมคนรองผม
นี่พ่อ
แต่
อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้พ่อไป
ก็พ่
อยู่คนละโลกอีกภพหนึ่ง
ก็
วันนี้ก็ได้
พ่อก็ไปเลยไม่ต้องไปห่วง อยู่ทางนี้ก็ลูกเต้าก็ดูแลแม่เอง
ผมก็นี่ก็ฝังกบเพื่อนผมฝังกบนะครับผมนี่ให้พ่ออยู่เย็นเป็นสุขให้พ่อเป็นเทวดาอยู่บนฟ้า นี่ก็เป็นสังขารของพ่อเนาะครับ นี่ก็
ร่มเย็นเป็นสุข
พ่อก็ได้ทำบุญ100 วันไปแล้วครับผมทำบุญ100 วันไปแล้วเรียบร้อยครับ อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในโกดอยู่ครับอยู่โกดยังมีเงินก็ต้องคงจะใส่ธาตุประมาณนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ก็สุคติสุขไปภพภูมิที่สูงส่งครับ ก็เป็นลูกก็ทำได้แค่นี้นะครับเนาะนี่ก็พี่ชายผมเอง นี่ก็เป็นเพื่อนเนาะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมันเป็นประเพณีคนละแต่หมู่บ้านเนาะบางหมู่บ้านเขาก็เอาไปลอยอังคารนะครับผมถ้าลอยอังคารมันก็จะยุ่งยากมากขึ้นครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่มีแม่น้ำมันมีแต่ภูเขาครับ ก็ต้องทำแบบนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ได้มาส่งพ่อเนาะให้ไปสู่สวงสวรรค์ ก็ทำบุญ100 วัน เท่ากับลูกทุกคนที่ทำให้พ่อแม่เนาะทำบุญให้พ่อแม่ตามหลักศาสนาของเราแต่ละศาสนา แต่ว่าศาสนามันก็ทำพิธีกรรมมันก็แตกแขนงออกไปแต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัดมันก็มีหลายแขนงครับผม แต่ทางบ้านผมก็เป็นแบบนี้เนาะเราก็ต้องทำตามแบบนี้แหละครับผมก็ขอบคุณครับผมที่มาชมแล้วก็ร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อผมไปสู่ภพภูมิที่สูงส่ง เป็นเทวดาอยู่บนฟ้าครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับผมครับ